สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผม ผมนายรีวิวหนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วนะครับผมก็เหมือนทุกครั้งครับก็คือรีวิวสินค้าจาก Lazada ครับ สั่งมาแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับเผื่อใครจะสนใจนะครับบางคนสนใจอยู่แล้วอยากรู้ว่าดีหรือเปล่าดูแล้วอาจจะ เป็นข้อมูลช่วยในการตัดสินใจนะครับบางคนชอบก็จะได้สั่งซื้อไม่ชอบก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาสั่งซื้อมา มันคืออะไรครับมันคือ จริงมันคือหน้ากาก หน้ากากราคาสี่สิบสองบาท เราจะมาดูนะครับ มันก็คล้ายๆกับที่ผมเคยสั่งมานะ อืม ก็คือใส่ แผ่น ฟิลเตอร์ กรอง พี เอ็ม สองติดกันติดกันมาเป็นพืชเชียว ใส่แผ่นฟิลเตอร์กรอง พี เอ็ม ในช่องนี้นะครับ เห็นไหม พอใส่ฟิลเตอร์กรองมาแล้วเนี่ยครับผม แล้วมันก็จะกรอง สองชั้น ชั้นแรกคือผ้าชั้นสองก็คือฟิลเตอร์นะครับผมผ่านวาล์วตัวนี้อีกทีหนึ่งมีฟิลเตอร์กรองของมันด้วย แล้วก็มันก็จะมี ชิลปกป้องดวงตานะครับซึ่ง ถ้าใครซื้อไอ้ของพวกนี้จนชินจะรู้ว่า มันจะมีชิล แปะอยู่บางคนบอกโอ้ซื้อมาแล้วคุณมองมองไม่ออกเลย คุณไม่ใสไม่ใสเพราะเขาไม่แกะชิลที่ปกป้องตรงนี้ออกนะครับมันจะมีชิลกันไว้ ป้องกันรอยขีดข่วนป้องกันรอยเปื้อนนะครับผม คนซื้อก็จะได้แบบของไม่เปื้อนไม่อะไรไปนะครับเวลาฉีกออกเห็นนะครับ มันจะใสขึ้น เห็นนะ เห็นนะครับมันจะใสขึ้น แต่ลำพังฝั่งเดียวไม่พอครับมันจะมีชิวอยู่สองด้าน เราต้องแกะออกทั้งสองด้านนะครับผมมันจะได้ใสขึ้น ดูนะครับเห็นไหมครับมันขุ่นๆใช่ไหมแต่พอเราแกะออกเห็นไหมเห็นไหม มันก็จะใสขึ้นมาทันที โอเคครับตัวนี้เราก็จะใช้นะครับ แปะตรงนี้ลงไป แปะตรงนี้ลงไป เราก็จะได้อย่างนี้นะครับชิล ก็คือปกป้องดวงตาด้วยแล้วก็กันด้านลมหายใจด้วย ทีนี้จะมาดู ว่ามันมีตัวล็อกตรงนี้ไหมเอามีนะครับ ตัวนี้จำเป็นเพราะถ้าไม่มีนะครับผม ไอจากการหายใจเนี่ยลมหายใจเราเป็นไอขึ้นมาจะทำให้แบบ ตาเราขุ่นมัวแล้วก็มองทัศนวิสัยตรงนี้แบบไม่ชัดเจน แต่ตรงนี้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วเนี่ย อ่านะครับผมมันก็จะกัน ผมถือว่าโอเคเลยนะ ตัวนี้หายใจสะดวกวาล์วตัวนี้ช่วยให้หายเพราะปกติผ้าหนาๆอย่างเงี้ยเราเจอฟิลเตอร์ บางทีเราหายใจไม่สะดวกแต่พออย่างเงี้ย จะหายใจได้ง่ายขึ้น หายใจเข้าออกได้ง่ายขึ้น หายใจออกก็ ออกสบายโดยที่ ไม่ ไม่ดันมาขึ้นตรงนี้แต่จะให้ดีก็คือเราต้องล็อกเองด้วยตัวมันจะมีเป็น เป็นลวดอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ล็อกให้สนิท ก็จะไม่มีไอของลมหายใจขึ้นมาปิดบังดวงตาเรา นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันภาพรวม ดีไซน์ก็เหมือน หน้ากากอนามัยทั่วไปนะครับไอ้หน้ากากผ้าทั่วไปที่มีการล็อกจมูกล็อกคาง นะครับผม ใส่ฟิลเตอร์ กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้มีวาล์วนะครับผมมี ชิล ซึ่งราคามันสี่สิบสองบาทผมว่าก็ก็แพงไปนิดนะแพงไปนิดแต่ว่า มันก็ ค่าวาล์วค่าอะไรเนี่ยเพราะว่าไอ้ไอ้ตัวไม่มีวาล์วนี่น่าจะประมาณ สามสิบสี่บาทผมจำได้นะไม่มีวาล์วพอมีวาล์วก็เหมือน สี่สิบสองบาทสามสิบสี่ สี่สิบสอง หก แปดบวกเพิ่มอีกแปดบาทได้วาล์วตัวนี้ผมก็โอเคนะ โดยภาพรวมถือว่าโอเคใช้ได้นะ แล้วผมก็เป็นบ้าอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาผมสั่งไอ้พวก หน้ากาก กันฝุ่นหรืออะไรมาแล้วผมก็ต้องลองใส่กับหน้ากากตัวนี้ว่า ใส่ไปแล้วมันเป็นยังไง ดูดีไหม อือฮึ โอเคเลยครับ ใส่แล้วเราก็จะกลายเป็นโจรขึ้นมาทันทีผมว่าโอ้โอเคเลยนะลงตัว ใช้ได้ โอเค เพราะฉะนั้นนะไอตัวนี้นะครับผมใครสนใจนะครับ ใน Lazada มีขายนะ ก็ มีหลากหลายราคาก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนะครับว่าจะหาได้ถูกที่สุดเท่าไหร่นะ ใครสนใจก็ลองหาดูเองนะครับผมก็ ไม่ได้ มาโฆษณาแค่มาบอกให้รู้ว่ามีของแบบนี้ในจักรวาลนะครับผม ครับยังไงก็ขอบคุณมากครับที่สละเวลาดูรีวิวนี้แล้วก็ รีวิวหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ